สักคนสองคนขึ้นมาร่วมสนุกกับแมงปอนะคะ เต้นกับแมงปอสักเพลงสองเพลงนะคะ เดี๋ยวจะมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ อาจจะเป็น พวงมาลงพวงมาลัยรถนะคะกลับไปบ้าน ล้อแม็กซ์สักล้อหนึ่งโอเคไหมคะคุณพี่โอเคไหม สนใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรียกนะตัวเองจะเรียกอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ อย่างที่ทราบกันนะคะ คนไหนที่ได้มีโอกาสลองขับรถดูแล้วก็น่าจะ ทราบถึงสมรรถภาพรถนะคะว่ามันแบบว่ามันดีจริงๆต้องบอกว่าปอเองก็อยากได้ นะคะ อยากได้เดี๋ยวต้องขอ โปรโมชั่นจากที่นี่ เดี๋ยวขอดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่คิดว่าพิเศษแน่นอนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้มารับรองว่า ได้ทั้งรถดีกลับบ้านแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะเอามาช่วงนี้ ไม่เสียเวลาฟังเพลงต่อเลยแล้วกันนะคะเพลงนี้ชื่อว่า